ไม่เปลือไม่เปลือ มันรกเป็นเจ๊กเองมั้ง
อืม
อ่าดู
อุ้ย
ต้องแจ้งเอา ไม่ครับ ได้ครับ บ้านเบสนะนายปลิวบ้านเบส
มองไล่เลย อืม
ดังยวบเลยยัง
หยบยบเลย ไก่มันขึ้นแล้วนี่
ทำเนียนเลย
เนี่ยพี่ เอาเลยจัดเลยไม่ต้องแต่ ไก่เจ้า
อืมอ๋อดู
อ่าอะไรมั่งเลยทีนั้น
อ๋อ กับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ครบรอบ วันเสียชีวิตของญาตินะครับ ก็วันนี้ มาทำบุญใหญ่ล้มวัวถึกแล้วก็ มา ร่วมไม้ร่วมมือกันทำบุญสี่สิบนะครับ ก็มาชมนะครับวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านเลยนะครับ ว่าเขาจะทำกันยังไง วิธีปั้นกะทิด้วยมือครับ ปั้นกะทิด้วยมือไม่ใช้เครื่องครับท่านผู้ชมวิถีชุมชนเลยนะครับ ก็มาชมกันนะครับ ก็วันนี้แบบมันๆเลยนะครับ คลิปมันๆโอเค เดี๋ยวมาคอยชมและคอยติดตามกันนะครับ ไป
รับมืออาชีพนะครับ
นั่นเมื่อจิบโน
เออ อาชีพมานี้เลยค่ะเรียกอ่านงานเรียกอยู่เลยครับ
โอล่าเลย อ่านใจกันจะเดินเด่น
บอกเลยไปเลย อย่าวัวได้
นุ่มปลัน
เอาละ
นี่ได้ได้เลยนะ
โอ้ยนะ มันเป็นก้อนหมาจะไม่นำเตรียมจะไม่หมด
ก็เริ่มมันแหลกกู ไอ้เพื่อน
อ่ามาดูนะครับ ก็วันนี้นี่ครับท่านผู้ชมนี่ วิธีปั้นกะทิอ่าวิถีชุมชนเลยครับท่านผู้ชมวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านเลยนะครับ นี่วิธีปั้นปั้นกะทิครับ นี่ปั้นกะทิวิถีชุมชนโอ้โหนี่ครับปั้นครั้งเดียวเลยครับ ครั้งเดียวแล้วก็
ครั้งเดียวจบเลยนะครับ
จบเลยทิ้งเลย โอ้โหนี่ใช้แรงใช้แรงอัดกันเลยนี่นี่นี่โอ้โห
เออเจ๋วเลยเจ๋วเลยเจ๋วเลย
ดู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  อือหือนี่
หมูตั้งรวมพลังหมูเป็ดหมูตั้งหมูเป็ด
<laughs>
รวมพลังรวมพลังหมูเป็ดไป
นู่นนู่นนู่น
เอาไปนอนมาได้เลยมาได้รอบเอาไปน้อง
เอาเลย นี่นี่ติดได้ตรงนู้นติดเร็วไปอย่าติดนั้น
นั่นนั่นนั่นโอ้ วัมไปเลยนี่บัง
เอาเลยน้อง
เอาเลยน้องเอาเลย
ไม่เราเรียนไปทำงานแล้ว ค่ะทำงานนะจ๊ะมันได้ทำงานนะจ๊ะ มันยากนะมันมีโอกาส
กับก็ตอนนี้มาล้างเนื้อครับท่านผู้ชมเนื้อ
เออได้
เฉียดไว้เมื่อวานนะครับเมื่อตอนเที่ยงเมื่อวาน
ได้ได้เวลากูเลยนะมันได้เดี๋ยวต้อง
หนึ่งตัวตัวเบิ้ลเมื่อวานครับท่านผู้ชม
ที่ไม่เป็นอ่ะอีกเรื่อง
ก็ตอนนี้ก็มาเอาส้มรมพุง ทรายอ้วครับ เดี๋ยวเรามาแกงกระทะแรกก่อนนะครับ เอฟ ซี เรามาแกงกระทะแรกเดี๋ยวแกงเสร็จเราจะมาทานทำทุเรียนก่อน แต่กระทะลังจะเป็นแกงเนื้อกับ หยดหยวกกล้วยกับท่านผู้ชมกับหยวกกล้วย ก็ตอนนี้มา ล้างเนื้อล้างให้เกลี้ยงนะครับล้างเกลี้ยงเสร็จแล้วก็ เราก็เอาไปใส่ในถาดกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม มาเรามาชมบรรยากาศ งานบุญเทสิบก้องตัวอาสากันต่อนะครับ ว่าแกได้เสียชีวิตมาครบสี่สิบวันพอดีวันนี้ตรงกับบุญใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม บุญใหญ่ก็ เรามาช่วยกัน และก็ช่วยกันกินช่วยกันทำครับครับท่านผู้ชม ก็ โอเคนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยมา
ตรงทันทีตัว
ตอนนี้ใส่เครื่องเลยครับใส่เครื่องน้ำเตะแล้วก็ใส่เครื่อง
ก็มาค่ายเลย
นี่
เออเตะนำเครื่องเลยมันเครื่องเตะเลย
เคย
มัดเด็กตั้งปีนี่เบาเออ
เคยจะได้เลยออกมาแดงมาแดงเดี๋ยวมันออกต้มๆได้มาแดงกว่าเดี๋ยวนี้ ตอนตู้มวนมวนมีเรื่อง
นี่เร็วอ่ะ ไปเลยไปเลย
ครับ โอ้รมรมวัว พุงใจอยู่นี้มาแล้ว พุงใจเหนื่อยอยู่นี้มาแล้วเนี่ย
อ่ะโลไป
นี่
รถติดตามเหมือนกันแหละ
นี่ครับ กลักกลักกลักเลย นี่นึ่งถานะครับนึ่งถา ต่างหัว จมรม ปลอมเลยนะครับโอ้นี่วัววัววัวนี่วัวพี่น้องเออ ลงวัวเร็ว
ว่ามันโต
วัวโอ้โหวัวเลย อืมกลัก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 เลยนะครับท่านผู้ชม
เหยียบเหยียบเลยไปน้องเหยียบ
ยบยบแล้ว นู่นมือโปรตังเป้วันนี้โปกรัวตังดุนตังตุบันรวมกันเลยวันนี้นะครับท่านผู้ชม นี่มาพบกันแล้ววันนี้มาพบกันแล้ว
ไอ้เหี้ยจะไม่ได้ยิน
เห็นน้ำไม่แรงเราเรียน
ออกมาเองเดียว
อันนี้ลังโทษ
เงาเลยหมด
จมโปตุบันมือโปรนูดุน นี่พบกันแล้ววันนี้นะอันนี้ก้าวอุ้งก้าว อ๋อนู่มากันนู่โอ้โหนู่นู่ว่าจาง ปูกาวครับปูกาว
น้ำเอาไว้น้ำนี้ก็เดี๋ยวรอ บาปานี้เด้งบาปานี้เด้งน้ำสามสิบหน่วยเนี่ย
ลูกฟองลุยมาเลยล่ะลุน ลูกนี่
ใส่ใบกูดกับ รส สิบใบ ใบกูดดับกลิ่น ใบกูดสิบใบนี่แกงวัวโดกนี่มาแล้วนู่นจุมโปอ่าจุมโปดูนจุมกับจมโอ้โหนี่ครับสุดยอดเลยครับนี่ เลย
ไม่รู้
อะไรนะ รถกล้วย โอ้ยแล้วทุกเลยน้องทุกน้องโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนี่ครับ สุดยอดเลยเลยครับนี่นี่ปุ้งไม่ต้องทำไรเลยไม่ต้องกวนไม่ต้องเร่งทิ้งนะ แค่ปิดกว้าปั๊บเปิดปั๊บก็ทุกเลยชิมเลยยังตัว
ต้องอะไร
เป็นไงบ้าง โอ้ทุกแล้วรอน้องโอ้ทุกแล้ว อืม ทุกแล้วรอเด้อเออ
นี่ก็มันมังน้ำมันเนาะ หลัก ไม่ใช่ในตัวที่ว่ามาได้ทุกวันนี้จะได้เนี่ยรู้
นุ่มปั๊มนี่นี่นุ่มปั๊มก็ได้เตะ
แต่นี้
ได้เตะนะ
ไม่ไม่ไม่ใส่กะปิไม่ใส่
นี่ ไม่ต้องได้น้ำมันเนาะ
เออไม่ไม่ต้องใส่น้ำมันนี่เตะเขาไม่เลยที่
อืมนี่ครับนุ่มปั๊ม ต้องได้กินเวลา เวลาคนเสียชีวิตอย่างเดียวเนาะ อืมคนไม่ตายไม่ได้กินนี่เนาะ
ไม่ตอน ไม่ตอนนี้ซึ่งเขาไม่ใช่ชีวิตกับก็ค่ายเลย
นั่นนะใกล้กันเออ
เออประเด็นว่าก็ค่ายตรงนี้ทุกปี
อ๋อนู่น โอ้
เดี๋ยวนี้ก็ว่าขัดกับตรงนี้นี่เออเวลา
เออเออหยุดด้วยหยุดด้วย
เออช่วย
จ้าอ่ะอ่ะ
มึงทำไมปากแดงๆด้วย
อืมอ่านั่นถูกเลยไม่ต้องใช้น้ำมันเออเออนี่นุ่มปั๊มก็เรียกนุ่มปั๊ม ภาษาบ้านเรานุ่มปั๊ม แต่ภาษากลางนั่นไม่รู้ก็เรียกนุ่มไร นุ่มปั๊มปั๊มเออ จะ
พอแรกภาษากลางกับปั๊มปั๊ม
อ่านี่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยครับในนุ่มปั๊ม นี่ครับ ใส่ไปหนึ่งวัก
เนาะปฏิเสธตัวเนาะ อ่าเอียดมึงอยู่ตรงนั้น
หนึ่งวักอะไรก็กรอบ
ตักแป้งใส่ไอ้ตี
อ่า
ในมาในหม้อนั้นเดี๋ยวมอง
ผู้ใหญ่รุดเลยน้องกับมาให้น้ำแกงให้เหลาร้อยจริงผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่รุดอดีตผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่นะครับมาเอาน้ำแกงมาให้เพนุรี ชัดเจนเลย
ความมัน ป้าไปตา
อ้าวดังก้าวงามเลย
เอ้ย เออแกร่าง
โลบน้อยก็เก็บลบมันกลัน
ได้ไปลองไอ้ติ๊กได้ใจกว่าอะไรก็ไม่คิดอยู่
นี่ผมนี่กูเลยเป็ดเมียกู พอได้แล้วไปป่าไป
หน้าแต่เก้า โอ้โอเค เครื่องแกงไต่เก้าเดี๋ยวว่าเครื่องแกงไต่เก้าไอ้นี่ครับได้ในลาดไต่เก้าเครื่องแกง
อันนี้เปล่ากลัวนี่
โอ้เปล่ากัวโอ้นี่โอลิเซ่
กินซิ
ลิเซ่ โอ้โหกลัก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 เลยครับท่านเจ้าเบอร์นี่กำลังใส่ลีเซ่นะครับท่านผู้ชมใส่ลีเซ่นี่วิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านเลยนะครับนี่แกงโดยไฟเตาไม้ฟืนนะครับท่านผู้ชมเบอร์ แกงไม้ฟืนโอ้โหกระทะยักษ์ใหญ่โตเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับโอ้โหกำลังแกงหลักๆแกงทุกเลยครับนี่วัวกับโดกอยู่ในนี้มาแล้วเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวต่อแกงเสร็จได้ยกได้กินตักรบก้นเนี่ยวะ อืม
มันเจเจตู้เย็นเลย
อืมใจตู้เย็นไว้เดี๋ยวแกงกักๆเลยต้องลิด ต้องล่อต้องล่อ
ฮะ ใช่ไปเลยน้องใช่ไปเลย
อะไรล่ะเกย แต่ว่าเกยเปลี่ยนมุกไอ้จ้ะ เกยกับ ใส่เกยแล้วพี่น้องเออกลัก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 แล้วนี่ครับวันนี้นูรี่บ้านโตอาตาดนะครับนูรี่โตอาตาดวันนี้นะครับกลัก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 แล้วนะครับท่านผู้ชมเออ นี่ครับ ที่มันดูมาจากนู้นนู้นที่มันโดรวมกับตุบัน ลังโทษนะครับแกง พุงเก้ามือหนึ่งกล้องตุบันเลยนะครับแกงมือหนึ่งของตุบันนี่ปบมือหนึ่งกล้องดูหุ้นโอ้โหสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมเออปบกันแล้ววันนี้ปบกันแล้ว มาปบกันแล้วนะครับวันนี้นูรี่ตุบันนูรี่เททิพย์นะครับ นี่วัวกลักกลักเลยโอ้โหนี่กับนี่ก็ทำวัวอยู่ในนี้ครับท่านผู้ชมนี่ นี่วัวอยู่ในนี้เลยนี่ครับใส่วัวต้มลมพุ่งได้ทรายได้อยู่นี้มาแล้ว นี่นี่ครับกักแดงจังๆเครื่องแกงก้องไต่เก้าครับท่านผู้ชมเครื่องแกงไต่เก้าในลาดไต่เก้าเลยนี่ ตรงปีเทศเลยนะครับเครื่องแกงแต่นี้ กินร้อยกินร้อย ตาเตะท้องไอ้เหลา นะครับอุ้งข้าวตาเตะท้องเลยครับ ตาเตะท้องแกง ยังไม่ได้ตีนะครับนี่แกงก็ยังตาเหล็กไม่ได้ตีข้าวก็ใช้ไปแล้วหนึ่งกระตะนี่ครับมอนี่ตอนนี้เขาไป ใส่ห่อใส่ใส่ห่อ ปลอมมี ตำนุรี บ่ายโมงนะครับท่านผู้ชมแต่ต่อเจ็ดกระตะนี่เดี๋ยวก็มากินกันก่อนนะครับตักรอบตำนุรีก่อนตักรอบแรกก่อนนะครับให้ได้คนช่วยก็ได้กินกันกลางๆครับท่านผู้ชมนู่นก็นู่นใส่กระตะข้าวตาเตะต้องแล้ว กับนู่นที่มานก็กำลังนั่งบูกันกินกันปลางกันครับผู้หญิงก็กำลังช่วยก็อยู่กับนู่นจุดนู่นข้างบนก็ผู้หญิงก็เต็มเตะแล้วครับก็ช่วยช่วยกันกันเต็มเตะเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ นี่ครับก็แกงยังไม่ได้ตีนะครับท่านผู้ชมกำลังกลัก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 อยู่เลย เก้าเก้าเดี๋ยว
งูจักมาแล้วนู่
เดี๋ยวนั่นเออได้ได้ได้โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับอืมนั่นอ๋อ
ลบไปเลย ไป
ไปเลย
ไปดู มันที่กินนี่เพื่อมันไม่ยอมเลยฮะนี่เมียกับมานี่
นี่โหเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วดูนี่กับได้แล้วจุมโปมาจากทุนดูนี่ที่มันนี่นี่จุมโปนี่จุมโป
นี่นี่ นี่แกงส้มรมนะครับจิมโปมาจากตรงนู้น
นี่ตุ้มตุ้มลมวัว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 โอ้โหนี่สุดยอดเลยนี่ครับนี่กินกันแล้วกิน
หมดรำหมดรำหมดรำ จิมโปจิมโปคนเก่าคนแก่นะครับ
กินกันแล้วก็โตนแกเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมนี่วัวมันกับอักอักแล้ววัวอักเลยครับท่านผู้ชมนี่นี่สุดยอดเลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
จิมโปที่จิมโปบ้าบ้าต่างเพศนะครับ
นี่ ก็ประเภทเดียวกันนี่ตอนนี้ก็กำลังทำนูรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็รอบเย็นรอบแล้วดอกอ่ะนี่รอบนี้เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วเก่ง นะครับเก่งเสร็จแล้วโอเคนะครับ แล้วครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวเรามาทานข้าวพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมเออนี่หัวอักเลยครับท่านผู้ชมนี่หัวอักโอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่อยู่ในนี้มาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ หัวต่างใจต่างใจอยู่ในนี้มาแล้ว
เล็บไก่เล็บอะไรเนี่ย
อืม
กูดิบอยเลยไก่อุ้ง
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนี่
มามี
อืม
มากันนู่
แกง คนๆเลยนะครับท่านผู้ชม
อ่า อบต
คนกับผม
นี่
น้อยๆโอ้โห วัวอักมันครับท่านผู้ชมมากินวัวอักกันมา
เอาเลยเอาเลย
มามามา
อ๋อเลยจากพวกให้พี่น้อง
ยวบยวบเลยท่านผู้ชมมา
เลือกไม่ได้เลยนี่
อือหือ
เอาตาไปก่อนเลยมุ่งมัน
กินจากเกาไม่เอามอง
บอกตาเลยเอา
บอกตาว่ากู
โอ้ย กินด้วยจ้ะเด้อ ได้แรง
กินข้าวไหมครับ
อือหือ
มาครับกินข้าว มาเลยครับ
แล้วว่าไปแล้วเนาะ
ให้ไปนั่ง ตั้งมา
โอ้ยน่าเย็ดเนื้อไปเลย
หัดก่อนนี่ นี่หัดตรงนี้ฮะหัดอยู่นั่นโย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 อยู่นั่น
ลองเล่นลองเล่น
ไม่ปลื้ม
ไม่เปลือ
มันลกเป็นเสียเองมั้ง
อืม มายันไป
เอาหัวมาผ่าครับเดี๋ยวจะมากินสมองพร้อมกันครับเดี๋ยวต่อก็ต่อผ่าเสร็จเอาน้ำน้ำแกงมาราดโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสุดยอดเลย อืม
ดังยวบเลยยัง
ยบยบเลย
ดังกรึบเลย
ไขมันขึ้นแล้วนี่
ปล่อยปล่อยมันเนี่ยไม่
ทำเนียนเลย
เออเออ
นั่นกินข้าวละ เนี่ยจ้ะ เขาเลยจัดเลยไม่ต้องไป
ไก่เจ้า
อืมอ๋อดู
อ่า
อ๋อ
ด้วย
โอ้ยวากมัน
ยวบยวบ
ยบยบเลย
นี่ได้น้ำแกงก็นี่
อ๋อนั่นก็ได้น้ำแกงเลยอ่ะ
เออ ไม่เคยมีก็ไม่เคยนี่ไม่เคยมี
นั่นเนาะโอ้โห
ไม่มีเคย
มีที่โบนี่อะไรไม่เคยโบนี่โบกี้อยู่
โอ้ กินเลยครับท่านผู้ชมได้แรงออกเลยแล้ว
ได้ของมึง
นี่
เริ่มมา
โอ้ย
ผ่านมา
ป้านเลย
ได้ปุ่นนั้นเนาะ ได้เลยได้เลยเนี่ยน้องเลยบอกตามันตั้งไว้
บอกตาตั้งไว้
กินก็กินนึกว่าข้าวสารนี่ โอ้โอ้ได้
เรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่กลักเลยครับท่านผู้ชมนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วแกงเนื้อนะครับเสร็จมาแล้วโอ้โหเข้มข้นกลมๆเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่แกงต้มครับแกงต้มปลา นะครับเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมที่ทำ นูรี่ตีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมลังดูรี่นู่นครับตีมานก็เนาะกำลังล้างจามอยู่นะครับล้างจามอยู่กันนู่นครับทำมาตีมานข้างบนก็กินมาอยู่ครับท่านผู้ชมเออข้างหน้านู่นก็จัดกันอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม
โม่เดียวไม่โจก
ต้มต้มไก่ ต้มไก่ ก็เสร็จแล้วกันครับท่านผู้ชมน้องบัวล้างจามตีมานล้างจามมาได้นู้นดู นู้นเลยนู่นมา นู่นนู่นนู่นเจ้าปับเจ้าปับ
จะปับ
นี่นี่นี่ นี่ครับเจ้าปับ กลัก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 เลยนะครับเพื่อนนี่ อืมแกงวัวไก่ นะครับ ตะนอมได้ตะนอม
ไม่กินบานก็เนี่ย
ระวังโน้ลื่นนะครับ
เออเออเออ
เดี๋ยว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 
เอา ได้น้อง อ่า
นี่ เอฟ ซี
นี่จับเรือนี่
รอ
โอ้รอง นี่ก็ได้เราก็เลือนเนาะเราก็เลือนเราก็ล้างก็ล้างก็ตัวเดียว
รอไงเอง
เออเราก็
ตาด้วย
ไปไหม เอฟ ซี กำลังนี้นะคะ
ไม้กันนุตีตาย เราไม้อันตายมาจิต
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะครับตะเหล็กนะครับนี่ตอนนี้ เรามาเข้าตะที่จ้องกันแล้วนะครับตะที่จ้องเดี๋ยวตะที่จ้องนี่ก็ เอ่อรอทำดออาช่วงประมาณ ลังดูรีนะครับลังดูรีก็ ลังดูรีก็ที่หน้าบ้าน ต่างมัสยิดไล่แอ้งก็มากับต่างตุอุ่นตุบันปากคลองไล่พื้นที่นะครับเดี๋ยวเขาจะมารวม อ่านดูอาแล้วก็ทำบุญนะครับก็ตอนนี้ตะที่จ้องนะครับตะที่จ้องโมข้าวก็ตะที่จ้องเลยนะครับนี่จะตะเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ้านก็ดูก็บอกก็ลุยอ่ะ
ไม้กันนุตีตาย เราไม้อันตายมาจิต
ออกมาจากสายข้าวก็ทำดัวกันเลย ทำดัวแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวได้ทานทำดัวเสร็จก็ทานข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เร็วๆผมก็ได้เดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม